สวัสดีครับเราจะ
สวัสดีครับ
อ่ะ
มาสุ่มยางลบไดโนเสาร์กัน
ไหนดูสิ
อันนี้เป็นยางลบไดโนเสาร์แบบนี้
แบบไหนยื่นมาตรงๆเลยครับ อ๋อแบบนี้ มีกี่ห่อ
สามห่อ
อ่าห่อ
เอามีสามห่อเหรอ
มีมีสี่ห่อครับแต่
อ้าวมีสี่ห่อ
แต่ว่าอันนี้แกะไปแล้ว
หนึ่งสองสามแกะเอา
แกะ
ไหนดูสิ
แกะซ้อนเลยเหรอ
เกิดได้
อ่ะน้องเออ
โอ้ ตัวเดิม
ไหนอ้าวแกะทีละอัน
เนี่ยได้ตัวเดิมอ่ะ
ไหนดูสิโอ้โห
เนี่ยตัวเดิม
อ้าว
ทีเล็ก
อ่ะโชว์โชว์โชว์ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวก่อนนะ
พี่นายโชว์ก่อน
ว้าวอ่ะอีกอันหนึ่งโอ้ได้ออกปล่อยยิงฉุบก่อนอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
แต่ขอแกะได้ไหม
อ่ะปล่อยยิงฉุบ
ยางยิงยาวกระเป๋ายิงชุด
ยิงยาวว่ากระเป๋ายิงฉุบอ่ะยางยิงยาวว่ากระเป๋ายิงฉุบอ่ะใครอ่ะพี่นายแกะ
ยางยิงยาวกระเป๋ายิงชุด โอ้
จ้า
อ่ะ อะไรเอ่ยโอ้ อะไรครับ อะไรอ่ะไหนชน
เฮ้ยเมซอนเมซอน
อ้าวเหรอคือตัวอะไรอ่ะ
ปลาเมซอน
อ้าวใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมซอน
ไหนมีกี่อัน
ปลาเมซอน
เห็นได้ตัวนี้
ไหนโชว์หน่อยครับได้ตัวไหนบ้างครับ
อันนี้คือปลาเมซอน
อ๋อเหรอ
โอ้ยเอ้ยทำไมได้ตัวเดิม
ถ้าเปาถ้าเปารู้ไหมว่าอันนี้คือปลาเมซอน
อะไร ไม่รู้จักเลยอะ
นายรู้
ไหนดูครับ
Yes.
โอเคอ้าวน้องนายน้องนายแบ่งให้น้องตัวหนึ่งได้ไหม
อ่ะนี่เนี่ยอันนี้เอาตัวนี้ไง
เล่นกับคนละตัว เอ้า น้องนินได้สองตัวเหมือนกันเลย
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมีย
เอ้าเหรอโอ้โห
อันนี้คือแม่อันนี้คือแม่อันนี้คือนดแล้วปลาเมซอนมันก็
มันจะต่อสู้กันอ่ะอันนั้นอ่ะ
แล้วมันก็แล้วปลาเมซอนมันก็ได้กัด
อ้าวอะไรตกอะเมื่อกี้ ขาตกหรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรตัว
ไหนลองไปเอาสมุดหนังสือมามาลบดูซิมันลบออกไหมเนี่ย
จริงดิ
ไหนดูซิไหนดูซิขอดูตัวนี้ตัวหนึ่ง
เมซอนนะ
หรอ
แล้วขอเราจับหน่อย
มันมันก็ว่ายว่ายน้ำในในในทะเล
น้ำในน้ำ
ในในทะเลลึกมาก
ไหน ไหนดูอีกตัวหนึ่งซิสีเขียวๆนี่ตัวอะไรอ่ะ
ในรถเสาร์นด
นั่นเจ้านกบินได้โอ้อะ
ในเสาบินได้
มีตาด้วย
มันจะบินแบบนี้เหมือนผีเสื้อ
อ้าวเหรอ
ดูนี่นะครับ
อ้าวทำไมมันหลุดล่ะ
เอาถอดหัวได้
ชิปใส่เข้าไป
โอ
เดี๋ยว้ นี่ขอบมือกลับไปเลย
อ้าวเหรอ
ดูดิ
อันไหนลองทดลองซิไหนลองซิ
กลายเป็นจิ้งจกแล้ว
นี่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 เอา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 
อ่ะ ลองเขียนสิ ลองเขียนสิ
เขียน
เดี๋ยวนี้เป็นคนลบ
เขียนเขียนใบใบบวกแล้วกัน
อ่ะเขียนอะไรครับ เขียนอะไรครับ
เออเออ
ใบใบเลยนะ
ใบบัว
ใบบัวอ๋อ
ไม่ใช่ใบ ใบโบก
ใบโบก อ๋อใบโบกโอเคอันไหนตัวเอาตัวจะเอาตัวไหนลบครับ
นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้เฮ้ย
ตัวนี้
อ่ะตัวไหนอ่ะเอาค่อยๆว้า
เฮ้ยลบได้
วมันลบได้จริง
ขอลบลบหน่อย
ดำปีเลย
<laughs> มันน่ารักแล้วมันก็ลบได้จริงใช่ไหม อ่ะ ไหนลองครับ ไหนลองงี้ลบได้ไหม
ถ้าถ้าตอนตอนนี้มันลบไม่ได้พอหัวมันลบได้นะ
เฮ้ย
เหรอ
ใช่ ต่อไปเป็นซองก็ลบตัวนี้
ลบตรงไหนลบยังไงใช้ตรงไหนลบก่อนอ๋อเอาเอาตรงนั้นอ๋อตรงท้องใช่ไหม
ลบตัว ลบลบต้นท้อง
มา
นี่
มามินทำไง
ส่วนส่วนส่วนนี้ก็ใช้อันนี้ลบ
อ๋อโอเค
ว้าว้าเอ๊ะปลาเป็นซองมันมันก็ได้กัด
อ่ะ มามินมามินจะเขียนไหมคะมามินเขียนไหมคะ
แล้วปลาปลาปลาเปาแม่ปลาเมซอนมันก็ได้กัด
อ้าวเหรอโอเคโอ้น้อง
เช ขอหัดเลย
น้องเขียนด้วยน้องเขียนเหมือนกันค่ะ
นี่พี่พี่พี่
โอเค
ใครก็ใครก็ได้ต่อให้หน่อยใครก็ได้ต่อให้หน่อย
<laughs> อ่ะพี่พี่นายช่วยพี่นายช่วยน้องนินหน่อยค่ะ พี่นายช่วยน้องนินอ้าวโอเคมันแกะออกได้ใช่ไหม
ได้แล้ว
ไหนนี่เอาลงข้างล่างนี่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 โชว์ตรงนี้โชว์ตรงนี้
อย่า อย่าจะกัดเลยอย่า
<laughs>
คัน
อย่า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 
ขอ
บอก
อย่าวันนี้วันนี้สนุกมากเลยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สนุก สวัสดีค่ะ
โอ้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเหรอ
นี่คนนี้ตาม
อ่ะแบ่งกันได้ไหมแบ่งกันได้ไหม
และนายขอตัวนี้คนนี้ได้สองตัวนะก็ได้สองตัว
อ้าวเหรออ่ะอ่ะโอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ